สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะดาวอยู่ที่บริษัทนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำเข้านะคะยางรถยนต์อะไหล่รถยนต์นะคะ และอีกในอนาคตนี้เราจะมีโชว์รูมทำล้อแม็กด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เป็นผู้นำเข้าเองจากจีนนะคะ ตอนนี้นะคะเราสั่งมาหนึ่งตู้นะคะ อันนี้เป็นสินค้าที่ทางบริษัทสั่งมาเพื่อเอามาขายนะคะ ส่วนทางคุณลูกค้าที่สั่งเป็นจำนวนนะคะ เราก็จะให้รถตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ไปส่งที่ ตัวลูกค้าเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการขนย้ายอยู่นะคะ อันนี้เป็นโกดังของที่บริษัทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นยางของบริษัทนะคะ ตรีตายางของบริษัทนะคะ PSO นะคะ ตอนนี้นะคะ พนักงานก็กำลังทำการขนย้ายอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเอาไปเก็บโกดังนะคะ วันนี้ เป็นการสั่งหนึ่งตู้เต็มนะคะ โอเค นี่ค่ะ เมื่อวานมีการเคลียร์ตรงโกดังนะคะ เพื่อให้แบบว่า เป็นสถานที่ เก็บยางรถยนต์นะคะทั้งหมด ใครสนใจยางรถยนต์นะคะ ตอนนี้นะคะเนื่องจากนะคะเป็นวิกฤตโควิดนะคะ ปกติแล้วเราจะไม่มีขายนะคะ แบบรายย่อยหรือรายปลีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ณตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ จะเป็นลูกค้าทั่วไปนะคะ หรือว่าคนที่จะแบบว่าเป็นเซลล์ฟรีแลนซ์หรือ มีจำนวนน้อยจำนวนมากก็ลองทักเข้ามาคุยได้นะคะ สามารถเอาไปเป็นผู้ผู้แทนจำหน่ายได้นะคะ บอกเลยว่าได้ราคาพิเศษแน่นอนนะคะ เพราะเราเป็นผู้นำเข้าเองโดยตรงนะคะ นอกจากยางรถยนต์แล้วนะคะ ก็จะมีส่วนของอะไหล่รถยนต์นะคะ มีทั้งรถยนต์นะคะ หลาย ๆ ยี่ห้อ รวมถึงรถกระบะรถโฟร์วีลต่าง ๆ นะคะ ถ้าต้องการออเดอร์อะไรพิเศษก็ลองเช็ครุ่นแล้วก็เช็คมาทางดาวก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าที่บริษัทไม่มีสต็อกแล้วก็จะทำการ สั่งจากที่ประเทศจีนมาให้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เขามีการเคลียร์ที่โกดังโรงงานนะคะ อีกหน่อยนะคะจะมีโชว์รูมนะคะ ก็ ค่อยๆแจ้งข่าวเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ จะเปลี่ยนยางรถยนต์นะคะ ทักดาวมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปช่วยทำงานก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ